ค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านทุกๆคน มื้อนี้แม่ตุ๋ยก็มีแนวทางดีๆมาฝาก เป็นเพื่อนบ้านตำลาวของอาจารย์อิ๊ดค่ะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นบ่เข้าเนาะค่ะ เพิ่นว่างวดนี้แก้มือใหม่เนาะค่ะ ก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะ มื้อนี้เพิ่นให้มาแล้ว เป็นเพื่อนบ้านตำลาว เพิ่นให้วิ่งรูด มีวิ่งแล้วก็รูดค่ะ เพิ่นให้มาก็จับคู่ให้เรียบร้อยค่ะ เลขวิ่งรูดก็มีอยู่สองตัวค่ะ บนล่างกลับด้วยว่าซั่นเพิ่นว่าค่ะ นี่ก็เอามาให้แต่ได้มื้อวานนี่แหละค่ะ แต่ว่าแม่ตุ๋ยบ่ทันว่าง ก็เลยเพิ่งจะเอามานั่งอ่านนั่งเว้าให้ FC ฟังนั่นล่ะค่ะ เป็นเลขโทรค่ะ เป็นแบบว่าเราต้องเอามาเว้าเองค่ะ บ่มีโทรศัพท์สองเครื่อง เพิ่นต้องเครื่องหนึ่งอัด เครื่องหนึ่งถ่ายเนาะค่ะ อันนี้ก็บ่ทันมีเงินซื้อเครื่องใหม่ ก็มีเครื่องเดียว มีแต่หมอรวยส่งทางไลน์มาให้ค่ะ เอาไว้ให้แม่ตุ๋ยได้เงินเดือนหลายๆ มีเงินซื้อโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง ก็สิเอาเบอร์โทรนำเพิ่น ขอเบอร์โทรนำหมอรวยแล้วก็สิโทรติดต่อเอง แล้วก็สิได้อัดเสียง ก็สิได้ฟังเสียงจริงจากเพิ่น FC ก็จั่งสินั่นเนาะค่ะ จั่งสิเชื่อ อันนี้เว้าออกจากปากแม่ตุ๋ยก็สิเลขของเพิ่นนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าเพิ่นแบบว่าโทรมาให้หมอรวย แม่ตุ๋ยก็ได้แต่ตัวเลขมาเว้าเอง ผู้ใดมีโทรศัพท์ก็สิได้อัดเสียงเพิ่นอยู่ดอกค่ะเนาะ ก็สิได้ฟังเสียงสดๆเพิ่นอยู่ดอก เอาฟังเสียงแม่ตุ๋ยก็ได้ดอกค่ะ ว่าแต่ได้ตัวเลขเนาะค่ะ ขอแต่ว่าได้ตัวเลขมาจากเพิ่นก็ดีแล้ว เพิ่นให้เฮามาค่ะ อันแนวทางของเพิ่นก็มีวิ่งรูด วิ่งรูด มี 4 มี 5 บนล่างค่ะ กลับด้วยเพิ่นว่า จับคู่ให้ค่ะ จับคู่ให้ค่ะ 41 42 47 48 51 52 57 58 เด้อค่ะ ทั้งหมดก็สิมีอยู่แปดคู่ค่ะ เลขจับคู่ให้มีแปดคู่ค่ะ เสียงรถก็หลายหลายค่ะ <laughs> แม่ตุ๋ยไปหลังบ้านเนาะค่ะมันแดดค่ะ มันแดดก็เลยแบบมาถ่ายทางข้างบ้านค่ะได้ยินเสียงรถคือเก่าเนาะ เสียงก็สิเสียงรถรบกวนจักหน่อยขาดๆหายๆค่ะ บ้านอยู่ใกล้ติดถนนก็จั่งซี้ ช่วงนี้เขาเจ้ากำลังเฮ็ดทางค่ะ รถสิบล้อขนหินเที่ยวอยู่หมดมื้อ หมอรวยเพิ่นก็บ่ได้ว่างมาถ่ายเนาะค่ะแต่เก่าก็อัดเสียงถ่ายตั้งกล้องถ่ายนำกัน อันนี้เพิ่นยากพ่อเพิ่นเสียเด้อค่ะ พ่อเพิ่นเสียแล้วเพิ่นก็เลยยากงาน ยากงานศพ บ่ค่อยได้ลงคลิปค่ะเพิ่นบ่นั่นก็ เบิ่งช่องแม่ตุ๋ยรวยรายวันเด้อค่ะช่วงนี้เพิ่นอาจจะบ่ได้ลง คลิป มันมีสองช่องทางคันบ่เห็นช่องหมอรวยก็ เข้ามาเบิ่งช่องแม่ตุ๋ยรวยรายวันก็ได้เด้อค่ะ ช่องหนึ่งบ่ลงก็ยังช่องหนึ่งอยู่ค่ะ บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ลาวสี่ตัวพอลี่เพิ่นก็บ่ได้ลงหกตัวเพิ่นก็บ่ได้ลง เขามาเบิ่งช่องแม่ตุ๋ย ฮานอยเพิ่นก็บ่ได้ลงโดนแล้วเด้อค่ะฮานอยเพิ่นบ่ได้ลง หลายมื้อแล้ว ของแม่เขียวน้อยเพิ่นก็บ่ได้ลง เพราะว่าเพิ่น ยากงาน แม่ตุ๋ยก็ขึ้นไปถ่ายเอาเองแต่6 โมงเช้าค่ะ บ้านแม่เขียวน้อยเพิ่นก็อยู่ไกลค่ะ อยู่ทางโคกพู้นค่ะ ต้องเพิ่นบ่มีเวลาเพิ่นไปเฮ็ดงานเราต้องฟ้าวไปถ่ายแต่6 โมงเช้าค่ะ ถ้าบ่นั้นก็บ่ทันเพิ่นค่ะ แม่เขียวน้อยค่ะก็ลงให้แล้วเด้อค่ะ FC ผู้ใดบ่เห็นช่องหมอรวยก็เข้ามาเบิ่งช่องแม่ตุ๋ยแม่เขียวน้อยคนฝันแม่นเด้อค่ะ คนดวงดีดวงเฮงค่ะ มื้อไปกฐินเพิ่นก็ยังถูกอีกอยู่เลขรถเพิ่นเพิ่นดวงดีอีหลีค่ะ เพิ่นว่ารถแก่กฐินไป ต้องออกเพิ่นว่า8256เพิ่นก็ถูกตรงๆอีกเลขลาว หลังจากกลับมากฐินแล้วค่ะ เพิ่นว่าเลขรถคันนี้แก่กฐินไป เลยซื้อเลขรถ เพิ่นคนมีดวงเนาะค่ะซื้อจั่งใดก็ถูกแม่เขียวน้อย <coughs> เราบ่ถูกเพิ่นก็ถูกอยู่ตลอด เพิ่นว่าต้องออกเลขรถรถแก่กฐินไปเพิ่นซื้อทะเบียนรถเพิ่น56ออกลาวตรงๆเพิ่นก็ถูกอีกค่ะ คนดวงดีอีหลีค่ะเพิ่น งวดที่ว่าเพิ่นฝันเกี่ยวกับ บ้านอันที่ว่าอั่น บ้านแม่เพิ่น เป็นงานได้ผูกแขนหลวงปู่ หลวงปู่อั่นเอาเลขให้นั่น มันออกบ้านเลขที่8อิหยังบ้านเลขที่ เอ้ยบ้านมันออกบ้านเลขที่แม่เขียวน้อยงวดที่ว่าอิหยังล่ะจำบ่ได้ เพิ่นก็ถูกอีกสามตัวค่ะ บ้านเลขที่เพิ่นงวดนั้น บ้านเลขที่เพิ่นมันเป็นเอ้ยบ้านเลขที่แม่เพิ่น ที่ว่าเป็นงานผูกข้อต่อแขนนั่น บ้านเลขที่แม่เพิ่นมันเป็นอิหยัง เพิ่นก็ถืกอีกคือกันค่ะ เป็นคนมีดวงเนาะค่ะ จั่งใดเพิ่นซื้ออันใดก็คือถืกค่ะ แม่เขียวน้อยค่ะ แม่ตุ๋ยก็ไปถ่ายให้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ลงไปแล้ว มาเบิ่งช่องแม่ตุ๋ยรวยรายวัน หมอรวยเพิ่นบ่ได้ลง เพิ่นยาก แม่ตุ๋ยไปถ่ายผู้เดียว ลงผู้เดียวแล้ว ลงแต่ช่วงเช้าพู้นเด้อค่ะ เข้าไปติดตามในช่องแม่ตุ๋ยรวยรายวัน แม่เขียวน้อยเด้อค่ะ เอฟซีแม่เขียวน้อยก็หลายอยู่เนาะค่ะ มาเบิ่งช่องแม่ตุ๋ย เข้าไปช่องหมอรวยเพิ่นบ่ได้ลงค่ะ หรือว่าสิฮานอย เลขลาวพอลี่เพิ่นบ่ได้ลง มีสองช่องทาง ช่องหนึ่งบ่ลงก็ต้องมาติดเบิ่งช่องแม่ตุ๋ยรวยรายวันเด้อค่ะ บ่ผิดหวังค่ะ ค่ะ มื้อนี้เลขอาจารย์อิ๊ด งวดที่มาผ่านมาวันที่ 13 เพิ่นบ่เข้าเนาะ เพิ่นว่าขอแก้มือใหม่อาจารย์อิ๊ดค่ะ มื้อนี้เพิ่นให้มาแล้วค่ะ ก็มีของงวดวันที่ 15 เพื่อนบ้านตำลาวค่ะ วิ่งรูด เพิ่นให้วิ่งรูด วิ่งรูด 4 กับ 5 บนล่างกลับด้วย จับคู่ 41 42 47 48 51 52 57 58 เป็นตำลาวเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้ อาจารย์อิ๊ด เป็นของอาจารย์อิ๊ด แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ งวดนี้ขอให้ซื้อตัวใดก็ถืกเด้อค่ะ เลขลาวมื้อนี้ ซื้อตัวใดก็ให้ถืก ให้เฮงให้ปัง ให้โชคโชคมั่นๆ ให้ได้มีทุนมีฮอน ซื้อรัฐบาลไทยมื้ออื่นเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ให้ขอถืกเลขลาวของอาจารย์อิ๊ด ให้ปังให้เฮงเด้อค่ะ สิได้มีทุนซื้อรัฐบาลไทยอีกวันที่ 16 คือมื้ออื่นค่ะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ กับเลขเพื่อนบ้านตำลาวอาจารย์อิ๊ดนะคะ สวัสดีค่ะ